สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 minutes a day to beat your yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ EP ที่ 109 ทำไมคนเราจึงกลัวความจริง นำบทความนี้นะครับมาจากคุณเรดาริโอนะครับทาง Facebook นะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนคนทั่วๆไป ไอ้ความคิดที่เราจะเผชิญกับไอ้ความจริงที่มัน unvarnished ก็คือความจริงที่มันไม่ค่อยสวยหรูนักเนี่ย มักจะทำให้เราเนี่ยนะครับเป็นกังวลฮะ To get over that ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาชนะไอ้ความกังวลนี้ล่ะ เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเข้าใจ อย่างชาญฉลาดครับ intellectually ก็คือแบบว่าอย่างคนที่มีการศึกษา ว่าเอ๊ะ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ไอ้การที่เราไม่อยากรู้ความจริงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันน่ากลัว กว่าการที่เรารู้ความจริงอีกนะ ถูกไหมฮะพอเรารู้ความจริงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ฝึกฝนที่จะเรียนรู้ จากการรับมือกับความจริงนั้น แล้วก็ get accustomed to it ก็คือหมายความว่าให้มันชินครับ ทำความเคยชินกับมันซะกับความจริงนั้นแล้วก็อยู่กับสิ่งนั้นหรืออยู่กับความจริงให้ได้ครับ เช่น เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณป่วยครับมันก็เป็นธรรมดาครับที่คุณเนี่ยจะกลัวนะครับการวินิจฉัยของหมอฮะ ถูกไหมฮะเวลาที่เราไปตรวจเรารู้สึกไม่ค่อยสบายเราก็กลัวว่าเอ๊ะหมอเขาจะบอกเราไหมเนาะว่าเราเนี่ยเป็นมะเร็งไหมเป็นโรคร้ายอะไรหรือเปล่า ถูกไหมครับ What if ครับถ้าเกิดว่ามันเป็นมะเร็งหรือว่ามันเป็นโรคเชื้อบางอย่างที่มันถึงขนาด ที่ทำให้เราเสียชีวิตได้เนี่ย เราก็จะกลัว การวินิจฉัยของหมอขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับ ไอ้ความกลัวเนี่ยนะฮะ ในความจริง มันอาจจะ ทำให้เราเนี่ยกลัวมากกว่าที่ ความจริงนั้นเป็นด้วยซ้ำไปถูกไหมฮะในบางครั้งเพราะฉะนั้นเขาจึงแนะนำครับว่ามันจะดีกว่าไหมล่ะ นะครับในระยะยาวครับที่เราจะรู้ความจริงนั้นเลยครับเพราะอะไรครับเพราะเมื่อเรารู้ว่าความจริงนั้นคืออะไรเช่นเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นโรคร้ายเช่นเป็นโรคมะเร็ง มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับค้นหา วิธีการรักษาที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย ได้เร็วขึ้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรารู้เร็วแล้วก็ได้รักษาเร็วครับเพราะถ้าเกิดว่าเรา บอกว่าเราไม่อยากรู้ความจริง ก็โรคนั้นก็ไม่ได้หายใช่ไหมมันก็เป็นอยู่ดีแค่เรายังไม่รู้เฉยๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่สูงอายุหลายๆคนก็จะบอกว่าถ้าผมเป็นอะไรเนี่ยหมอไม่ต้องบอกผมนะครับเพราะถ้าไม่บอกก็แปลว่าผมยังไม่เป็นครับผมก็จะได้ไม่กลัวเพราะถ้าผมกลัวเนี่ยอาการผมก็จะทรุดมากขึ้นกว่าเดิม ถูกไหมฮะอันนั้นก็คือสิ่งที่เราคิดไปเองใช่ไหมฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขามีการวิจัยกันเรียบร้อยครับว่าการเผชิญหน้าความจริงนั้นในท้ายที่สุดแล้วนะครับได้ผลดีในระยะยาวมากกว่าที่จะหนีความจริงครับ ไอ้สิ่งเดียวกันนี้หรือไอ้หลักการเดียวกันนี้ครับยังใช้ได้กับ ความจริงนะครับในการเรียนรู้ความจริงที่มันน่าเจ็บปวดครับเกี่ยวกับ จุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของตัวคุณเองฮะ คือบางทีคนเราก็รับจุดอ่อนของตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้จุดแข็งของตัวเองให้เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่นัก เพราะเรากลัวซึ่งความจริงนี้แหละครับ นั้นการรู้แล้วก็การปฏิบัติ ต่อความจริง นะครับ เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า เรื่องใหญ่ครับ Big Deal ก็คือเรื่องสำคัญ ที่ Bridgewater ครับ ก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า Ray Dalio นะครับได้บริหารนะครับ กองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ชื่อว่า Bridgewater ครับ หมายความว่าเวลาเขา train พนักงานหรือ train ผู้จัดการกองทุนที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Ray Dalio เนี่ยฮะ เขาพยายามจะบอกเลยครับ อย่าหนีความจริงครับ จะหุ้นขึ้นหุ้นลง จะผลลัพธ์ทางการลงทุนเนี่ยมันดีหรือมันร้ายยังไง ไม่ว่าจะเศรษฐกิจจะดีหรือแย่ยังไง มันก็คือความจริงถูกไหมฮะ เราจะกลัวไปทำไมล่ะครับ สิ่งที่เราจะแก้ปัญหาได้คือเรารู้จงรับรู้ครับ แล้วก็ปฏิบัติต่อไอ้ความจริงนั้นดีกว่าไหมครับ มัน it is important to get hang up on all those emotions ก็หมายความว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ที่เราไม่ควรที่จะเอาเวลาไปเสียเวลาครับ hang up ก็คือแบบเอาไปเตร็ดเตร่อยู่กับเรื่องนั้น หรือเอาไปแบบกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าเอาเวลานั้นไปกังวลอยู่กับ ไอ้เรื่องเล็กๆเหล่านั้นเลยครับ little deal ก็คือเรื่องเล็กๆอันนั้นที่มันเกี่ยวข้องอะไรครับ เกี่ยวข้องกับอีโก้ของเราที่แบบว่าเต็มไปด้วยอีโก้ว่าฉันจะเป็นอย่างนั้น ฉันจะเป็นอย่างนี้ ฉันไม่อยากจะขาดทุน ฉันไม่อยากจะลงทุนด้วยวิธีนั้นวิธีนี้ หรือฉันไม่อยากเห็นตลาดหุ้นมันตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์ ว่าฉันมั่นใจว่าหุ้นมันจะขึ้นแน่ๆอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่ความจริงถูกไหมฮะ ความจริงก็คือราคาหุ้นที่เราเห็นต่อหน้าต่างหากถูกไหมครับ หรือผลลัพธ์ทางการลงทุนที่เราเห็นต่อหน้าต่างหากครับว่าเช่นได้ผลลัพธ์ทางการลงทุน 5% 10% ทั้งที่เราคาดหวังไว้ 15% อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือเราขาดทุนทั้งที่เราคาดหวังว่าเราจะไม่ขาดทุน แต่มันคือความจริงถูกไหมครับ และความจริงเนี่ยแหละฮะ มันก็จะทำให้เราได้รับการแก้ไขได้ถูกวิธี ถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมรับความจริงนั้นแล้วก็มันจะ distract คุณฮะ คือมันจะทำให้คุณไขว้เขวครับ จากภารกิจทั้งหมดของมัน นั่นก็คือภารกิจของการลงทุนของเรา เราก็มองตามความเป็นจริงดีกว่าไหมครับ แล้วเราก็เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหามันจากจุดนั้นเป็นต้นไป นี่คือสิ่งที่เรย์ ดาลิโอได้สรุปหมวดปมไว้นะครับ ว่าจงนะครับตระหนัก นะครับว่าไอ้ การ ที่คุณกลัวเนี่ย คุณไม่มีอะไรหรอกครับ ที่จะต้องกลัวครับ จากการรู้ซึ่งความจริงครับ แล้ววันนี้ขอจบไปด้วย สิ่งที่จอร์จ โซรอสเคยพูดไว้นะครับว่าไอ้ concept นะครับของไอ้สมดุลนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับความเป็นจริงเลยบนโลกใบนี้ คือการลงทุนนะฮะหลายๆคนก็บอกว่าต้องสมดุลหน่อยไหมก็คือว่าต้องลงทุนอันนั้นลงทุนอันนี้คล้ายๆกับเราต้องกระจายความเสี่ยงหรือมันจะมีหลักการลงทุนยังไงให้มันดูแล้วเหมือนเป็นทางสายกลางหรือเป็นจุดสมดุลของแต่ละคนคล้ายๆ work life balance หรือเขาบอกว่าอีกนัยหนึ่งก็คือว่าไอ้เศรษฐศาสตร์วิชาเศรษฐศาสตร์แบบเก่านะฮะยุคเดิมๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วครับมันดูแล้วเหมือนไร้ประโยชน์มากๆเลยฮะในทางปฏิบัติ และนั่นก็คือสิ่งที่ EP นี้ได้บอกไว้นะครับว่าทำไมคนเราจึงต้อง กลัวความจริงฮะเพราะสมองเรามันถูกสอนให้เรากลัวความจริงนะฮะแต่จริงๆแล้วเราควรจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงมากกว่าต่างหากครับไม่งั้นมันก็จะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับถ้าเรามัวแต่กลัว วันนี้ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอทุกคนมีความสุขในการสร้างเวลครับสวัสดีครับ